ว่าสิไปอันอิหยังเอ่ยไปเก็บเห็ด ปากกับใจหั่นนะเว้ยเนาะจักอีหยังเพิ่นว่าไปส่งขี้ยาง
เพิ่น
ส่วนเฮาว่าไปเก็บเห็ดเฮาละใส่สูท
ไปส่งขี้ยางพี่น้อง
เฮาละใส่สูทแบบไปเก็บเห็ดเนาะพาไปบ้านคนเซ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
บรรยากาศก็ดีเนาะเอื้อยนำทาง
ดีอยู่เมื่อนี้เพิ่นว่าอยากไปหาเกี่ยวหญ้าอีกเด้นี่เฮาว่า
ไปเก็บหยังไปหาเห็ดเถอะ
โอ้ยเทิงอยากไปเกี่ยวหญ้าเทิงอยากไปหาเห็ดของใส่สูทพุ่นละเด้
ไปหาเห็ดอยู่บ่ ไปอยู่บ่
โอ้ยไปก็ไปตัวโอ้ยจักโมงแล้วนี่
เนาะ สองโมงกว่า
โอ้ยสองสองโมงกว่าไปจักสองชั่วโมงบ่
ค่ำแล้วเดะ ไปชั่วโมงเดียวก็พอนะแถวเลาะแต่แถวคอกควาย
บ่
อืม
เอาแบบนั้นบ่
เออ
เอาแบบนั้นก็เอาไปก็ไปเมื่อนี้ก็ไปเนาะ
เออ มื้อนี้ก็ไป
แต่ว่าสิเข้าเวรตอนค่ำได้
แน่ โอ้ มื้อนี้คือเวียกหลายแท้เอื้อยข้อย
หลายแล้วตัวใส่เฮาเออเข้าเวรตอนค่ำอีกเด้นี่
เอื้อยข้อยคือเวียกหลายแท้วะ
อืม ทั้งๆสิไปหาเห็ดหาเห็ดบ่แม่นหยังดอกอยากไปส่องเบิ่งอันอหม้อน้อยหั้นแหละสีขาวดีขนาดเขาเจ้าว่า
สวัสดีค่ะ
ย้านได้หาคนขับรถ
มาแต่ส่งยางค่ะพี่น้องกับเอื้อย
สิได้หาคนขับรถให้เทิงขับรถเทิงเฮ็ดคอนเทนต์สิได้หาคนขับรถอยู่เด้อพี่น้องสิสมัครอยู่เอาไปเอามาห้วยลงคลองเพิ่นสิจับอยู่ <laughs>
ตอนนี้กำลังกลับบ้านกันจ้า แต่ใกล้สิฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง
ไปหันไปนี่เนาะน้อยก็ใส่ไปหันน้อยก็ใส่ไปนี่มีแต่งานฟรีเฮาว่าจักหน่อยไปหาเฮ็ดก็สิบ่ได้บ่ได้ก็ไปบัดบาดบ้านเมืองเขาไปได้สิบ่ได้อยู่บ่สิบ่มานแหน่บ่
อืม อ้อ ยังบ่ได้สิบ่แกงเด้อ
เนาะหาแหละพวกแกงไข่อยู่
อืม หาเลาะแต่แถวคอกควายก็พอแล้วล่ะเอื้อย ขึ้นไปหม้อง หม้องทางขึ้นภูน่ะก็พอเนาะ
เออเออหม้องเราลงหม้องเราขี่รถลงเนาะ
เออหม้องเราลง อืม แค่นั้นล่ะ แล้วก็เลาะออกมาได้บ่ได้ก็พากันมา
ถ้าแต่เก่าก็ได้พอแกงอยู่นะไปแถวนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน
บาดเว้าโทรศัพท์เว้าม่วนม่วนบาดเว้ากับเอื้อยเครียดถ้าเราบ่ไปนำโอ๊ยจักอิหยังเฮาล่ะจักสิไปทางใดแหน่ หญ้าก็บ่ทันได้ได้อยู่
ยามมื้อแลงจั่งมาเกี่ยว
เวลา เทิงสิเข้าเวรพร้อมเทิงสิไปเฮ็ดหาเห็ดนำพร้อม
เข้าเวร หาเห็ดก็สิไปพี่น้องเอ๊ย
งัวก็สิเกี่ยวหญ้าให้
งัวก็สิไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวบัด
เวรก็สิเข้า เออ สิแม่นคัก มันก็ม่วนแหล้วแบบ
ทักทายเพื่อนๆตอนบ่ายนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน มาจากศรีเมืองใหม่ มาแต่ส่งยางกันจ้ะทุกคน ว่าสิพากันไปหาเห็ด
เมื่อนี้ก็ฟ้าเอาอีกแล้วบัดนี้ไปหาเห็ดอีกแล้วบัดนี้
อืม สิไปหาเห็ดกับเอื้อยพี่น้อง จะไปหาเห็ดกันนะคะ เห็ดระโงกออกค่ะ
เฮ็ดละโงกไปหา ถ้าถ้าได้ก็ดีเด้อเฮ้ยเอามาเฮ็ด ไว้จักหน่อยบัดพาข้าว
อืมแม่นอยู่
เออ
อืม
พอได้แกงใส่พาข้าวได้อหั้นเราว่าเนาะ
อืม
ได้บ่หลายดอกได้ส่ำถ้วยสองถ้วยนี่ก็
ใกล้จะบุญแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะบุญ บุญ เขาเอิ้นบุญอิหยังเอ่ย
บุญข้าวสากตั่ว
บุญข้าวสากแม่นบ่ บุญข้าวใหญ่บ่
อืมห่อข้าวใหญ่แล้วเว้ยห่อพาข้าวแล้วเว้ย
แม่นอยู่บ่ ห่อข้าวใหญ่ ห่อพาข้าว
ปูปลาหน้าหนามแล้วเว้ย ผู้ใดมีปลาแห้งก็เอามาแบ่งกันได้เด้อ
ทาง ทางใดจะฝนตก อุบลฝนตกมาก ตกทุกวันเลย นี่เพิ่งแห้งค่ะ
แห้งบ่บุจักหน่อยก็สิลงมาอีกบ่จัก
นี่ก็ครึ้มมาอีกแล้วเดะพี่น้องนี่
จัก จักโมงแล้วนางนุ่งบ่แม่นสิพอรับเอาเด็กน้อยนักเรียนมื้อน่ะ
สองโมงสี่สิบ
เอ้าบ่ทันได้ดอก เนาะ
อืม
ให้แม่มาหาเอาเอง
เพิ่งสองโมงสี่สิบ
โอ้ยมีเวลาหลายเติบอยู่พี่น้องมีเวลาหลายเติบอยู่
สามโมงครึ่ง เราไปก็บ่แม่นสิเที่ยง เที่ยง
อือ
เที่ยงเนาะ
อือ
เราออกไปก็เที่ยง เที่ยง
เพื่อไปอันนั้น เทศน้ำอยู่หั้นก็สามสิบนาที
พ่อบักหล้าโทรมา
เดี๋ยวนี้บ่
อืม
โอ้วิวหม้องนี้แฮ่งงามคักบาดนี้
เบิ่งพี่น้อง วิวสวยมาก
ทางเข้าบ้านข้อยเด้อนี่เด้อ ผู้ใดสิมาหาข้อยก็จื่อไว้เด้อทางบ้านข้อยนี่
ทางเข้าบ้านน้ำคำค่ะ บ้านนาห่างก่อนนี่พี่น้อง
จื่อไว้เด้ อ โนนศาลาซิตี้
นี่โนนสลา
โนนศาลา
เบิ่งที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพุ้น ก่อนนี่ละนี่ตกแน่นอนนี่คืนนี้ มื้อแลง
ไปก่อนจีนนะครับ
ฝนจะตกแล้ว
มาฮอดบ้านเฮาแล้วสิตกแล้วได้ฝน
อา
ไปบ้านเขาคือจังเป็นสีแดงๆเนาะ
อืม บ่ได้ตอนเราไปก็ฝนตกอยู่ ทักทายเพื่อนๆตอนบ่ายกันจ้า
กินข้าวกันเบิดซุคนละบ่ข่อยคือเป็นสีหิวๆล่ะผู้ใดมีหยังกิน
โอ้ย เราบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
อืม
แต่ว่ากินขนม
กินขนม
บรรยากาศฝนสิตก
ฝนสิตกแล้วพี่น้อง
มันพวกก็แห้งเดะนี่ต้นยางว่าแม่นพวกไอ้พัดมันลงกรีดแล้วเว้ย
ว่ามันก็สิกรีดแล้ว เตรียมอยู่ มันจอบอยู่
ถ้าบ่ลงอะตอนนี้บ่ได้อีหลีเดะยาง
นี่นี่เห็นบ่นี่เขาหามาไว้นี่นั่นเห็นบ่เขาหามาไว้นะบางหานจนสิเบิดล่ะ
ทางเข้าหมู่บ้านแล้วจ้า หมู่บ้านนาขาม นาขามน้ำคำนะ
นั่นลงเห็นบ่นี่เขาเก็บสะสมนี่เห็นบ่
อืม
นี่เขาเก็บสะสม
แม่นความเจ้าล่ะค่ะ สิสะสมบัติเขาเจ้าสิขายหยัง
ต้องใส่มันต้องมีปัญญาบ่มีปัญญาก็ตายทำมาต้องใส่สมองบักบูมมันยังว่า สมองสั่งให้หยุดกินมันว่า
ฮะ
มันอิ่มแล้วมันว่าสมองสั่งให้หยุดกินแล้วมันว่า
บรรยากาศเข้าถึงหมู่บ้านเราแล้ว
นี่ก็ไปหาร้านเขาแล้วบัดนี้
ก็ไปหาไป
ซุมศูนย์นั่นแหละเขาว่า พ่อใหญ่เอากล้วยเข้าคอกแล้วบ่จักเนาะ บ่ายสามแล้วก็บ่ทันมา
ฮอดบ้านเราแล้วจ้า ถึงหมู่บ้านบ้านน้ำคำแล้วค่ะทุกคน
ฮอดเรือนไปแล้ว โอ้ เพิ่นนี่ออก เข้าเวร
ออกแล้ว
เพิ่นนี่ไปเข้าเวรแล้ว
เข้าเวรแล้ว เราไปขายนะหว่า
อ้อ ยังสิดันขึ้นภูอีก
ถึงบ้านเราแล้วค่ะ
อา ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงน้ำคำซิตี้แล้ว
เอ้ยไปจอดอยู่นอกก่อนนี่นี่นี่จอดอยู่นอก
เขาสิละบ่
โอ้ยจักอิหยัง <laughs> เบรกรถก็ดี นี่จอด อืม
ว่าแม่นวัยรุ่นเนาะ
อืม หือ บ่นะ บ่ได้ติดดอกแล้วเบรกซื่อๆ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
จ้าเขาก็เลยจอดจึ๊บ ใส่ก็มีหยังกินข้าว
แฮ่มีอันนี้ แกงไก่
แม่ก็บ่กินไป
พ่อกินข้าวหรือยัง
ไอ้เจ๊กินข้าวแล้วบ่
อันนี้ อันนี้
แม่บอกว่า ไม่น่ากินข้าว
ต้มข้าวโพดนี่ ต้มข้าวโพดอ่อนๆบ่มีแคลเลยก็กินได้เนี่ย
มันเป็นคือข้าวโพดนมนี่
นี่เท่า
นี่มันแห้งห่วย
บ่แม่นมัน
บ่ มันปลวยออกโลดเนาะเอื้อย
เออ
รวยสิรอดมันเฮ็ดนี่วะ
<laughs>
มามากินข้าวนะเจ๊ก็มากินข้าว
เดี๋ยวแตงเขามากินกัน เพิ่งมาถึงบ้านค่ะทุกคน โอ้เกิบก็อยู่ข้างใน เดี๋ยวแตงเขากินข้าวด้วยกันค่ะ แตงเขาให้เอื่อยกิน
เมื่อกี้เขาบ่สุกบ่เฮ้ย
อืมสุกเหรอ
อุ้ยเมื่อกี้พอดีสุก อ้าพอดีสุก บ่ได้มีจักเทื่อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่เป็นตาแสบเลยเด้นี่
โอ้เมื่อกี้สุก
นี่มึงอันนี่ผักกาดคือบ่เอากุ้งมาตำ
หืม
กุ้งเฮาเอาน้ำหวานมาสับนี่
ไปแกงไก่ อุ่นจ้ะไอเสกกินแล้วบ่
มามามา
พ่อมากินติล่ะ อุ่นอยู่เลย
โอ้ย หาติ๊บเขามาตั้งทาละ
อะไรเหรอ สมประจอมมีแปลง
อ้าวแล้วได้ตี
อืม
แล้วเห็ดเบิ่งบันได
มาเถามา กินสมประจอม กินสมประจอมจากทุกคน
ก็แล้วมีทียิบเห็นบ่
อืม
เรามาขายมื้อเช้าเห็นบ่
กินข้าวด้วยกันค่ะ
ทางใดดีวะ
ที่เขาสมปลาจอมแกงไก่ค่ะ
เอส จี ซี ซอฟต์แวร์ล่ะ ข้อยเฮ็ดคอนเทนต์มีแต่เนื้อหาดีๆแล้ว ข้อยมันก็บ่ดังแล้วอะ ฝากเขาเจ้าเต้นอยู่ซื่อๆเขาเจ้าละดัง ข้อยหั้นติอีแม่นะอีแม่นะข้อยมันบ่ใหญ่แล้ววะ <laughs> ขาดสิเฮ็ดก็ดีแล้ววะ อีแม่นะแล้ว จะซื้อมามื้อใด
บ่ต้อง
จ้าจ้า
ออกสมบูรณ์
อ่า
สิเลิกลาหมอ
เฮ้ไสน่ะแอกห่า
ตรงนี้ต้องมาแล้วบอก
เออมาฮอดเดี๋ยวนี้
โอ้
อืมอืม
แล้วไปยังนี่
มึงมา เออมึงบ่มานำลาวบ่
เออเออไปกับไปไปไป
มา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 
เออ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 เอาเอา
ธุรกิจพี่น้องเอ้ยแต่มาหากิน มาแล้วเหรอมามา
อยากไว้
โอเค
<laughs>
<laughs>
โอเคค่ะ ทุกคนจะเจอกันใหม่ค่ะ สามีมา บ่อยากเข้ากล่อง